สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับวันนี้เรามา ดูพระวัดปากน้ำรุ่น6อีกสักพิมพ์นะครับนะฮะพวกนี้ผมจะลงปากน้ำเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามีตั้งหลายพิมพ์นะฮะนี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ นิยมเล่นหากันในตอนนี้ที่แยกออกมาที่นิยมครับอันนี้ก็เป็นอีกยิ้มหนึ่งฮะนะฮะ ยิ้มนี่จะมีหลายยิ้มหน่อยนะครับทีนี้ยิ้ม องค์นี้นะครับพิมพ์ยิ้มองค์นี้ที่เขาแยกกันในกลุ่มเล่นหาของปากน้ำก็คือ ยิ้มชินราชนะครับ ยิ้มชินราชเห็นไหม ดูนะ ตาท่านจะไม่ได้กลมเหมือนคลิปที่ผมสอนที่แล้วมาที่แบบจะไม่เหมือนกับยิ้มตากลมไม่เหมือนกับยิ้มโอเล่นะครับ ข้อสังเกตได้ง่ายนะครับผมพิมพ์นี้นะครับวิธีดูนะฮะ ยิ้มชินราชนะครับดูนะครับ หนึ่งองค์ทรงพระท่านจะเหมือนพระพุทธชินราชนะครับแล้วก็ทีนี้สังเกตนี่ครับ ตรงนี้เห็นตาไหมครับ เห็นตาไหมครับเห็นไหม ตาท่านตรงเนี้ย ด้านซ้ายขององค์พระนะครับเห็นไหมตาเป็นคล้ายๆเหมือนแบบ จะมีขีดเหมือนตาปิดนะครับ แล้วก็ปาก นะครับ ปากของท่านนะฮะจะมียิ้ม จะลักษณะเป็นยิ้มคมๆนะฮะ นะเดี๋ยวผมให้ดูแบบยังไม่ลงกล้องนะ อีกองค์หนึ่ง ลองเทียบดู นี่ นี่อีกองค์หนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเห็นตาไหมครับ เห็นตาไหมฮะเห็นไหม เห็นไหมตาด้านนี้จะมีคล้ายๆเหมือนขีดนะครับตรงตาเห็นไหมฮะแล้วก็ปากท่านเนี่ย มุมเนี้ย จะเผยอขึ้นมานิดนึง นะครับอีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งสัก3องค์ อีกองค์เห็นไหมฮะเห็นไหมตาจะเหมือนกันเลยฮะ เนี่ยที่นี่เรียกว่าพิมพ์ยิ้มชินราช นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลงเป็นกล้องใหญ่ๆให้ดูสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง สมมติทำเป็นกล้องนะ เดี๋ยวผมขยายดูครับขยาย นี่น่าขยายที่สุดแล้วแหละ เห็นไหมครับดูนะครับ เห็นตาไหมครับเห็นตาไหมฮะเห็นไหม ตาตัวนี้จะมีขีด ซึ่งถ้าเป็นยิ้มตากลมอย่างเงี้ยจะไม่มีขีดแบบนี้จะกลมไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ยิ้มชินราชจะเป็นตาจะเป็นแบบนี้ข้างหนึ่งเห็นไหมฮะ แล้วปากท่านก็จะเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเบ้ขึ้นมานิดหนึ่งเห็นไหมจะเบ้ขึ้นมาทีหนึ่งนะครับเบ้ขึ้นมานิดหนึ่งดูอีกองค์หนึ่ง เห็นไหมครับเห็นดูที่ตาเห็นไหมเห็นไหมตาตัวนี้จะมีขีด เห็นไหม แล้วปากตัวนี้จะเบ้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้จำที่หน้าครับง่ายๆอันนี้เอาแบบง่ายๆเลยนะฮะดูที่หน้านะครับ ดูที่ตากันนะปากก็ได้เนี่ยครับ นะครับเห็นไหมฮะเห็นตานี่องค์ที่3โอเคนะครับเนี่ยผมเทียบให้ดูนะผมจะเอากล้องออกก่อน ย่อลงมานะครับอันนี้3องค์นี่3องค์นี้นะครับนี่คือยิ้มชินราชนะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับจะได้แยกพิมพ์ได้ถูกนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกช่องทางนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ